สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินที่ sushiro สาขาซีคอนนะคะ วันนี้เรามากิน4คน นี่เปิดประเดิมนี่เลยค่ะโชยุใส่โชยุก่อนเลย มีคนอยากกินนะคะ คุณแม่ค่ะ
ลองเหรอให้แม่ลองเหรอ
พ่อก็เริ่มกินจาก
อะไรอ่ะ
หอยไม่กิน
อะไรนะเขาเรียกว่า
พอก่อน
ไข่ตุ๋นนะคะ
เอานั่งไว้หน่อยเด็กอัน
ญี่ปุ่นค่ะ
อะไร
อะไรอะตะกร้า
เอาวาซาบิเดี๋ยวนี้เขาให้สั่งแล้วเหรอ
ไม่มันมาแต่ยังมาไม่ถึงมา
ไม่มา
ไม่เห็นมันจะมาเลย
เออไม่มาไม่มาแล้วเดี๋ยวนี้
เขาเห็นอยู่ฝั่งนู้น ถ่ายลง YouTube เดี๋ยวเราแป๊บนึงก็ได้แม่
เหรอ
เอาแล้ว
พ่อกินราเมงเป็นด้วยอ่ะ กินเหมือนมาวินไทยซูมเข้าซูมออก เอาแม่กินเอายิ้มบ้างสิ จะเป็นยูทูบเบอร์ยังไง
อ๋อ
วางไว้โอจะกินเอง
อ้าว
อืม
ลงไปแล้ว ใส่วาซาบิเยอะๆดิแม่มันจะได้แซ่บ
โยนไปแล้ว
เออนั่นแหละ ต้องซดอย่างนั้นแหละ
อร่อยนะปลาก็อร่อย
ปลานี่อะปลานี่เหรอยิงยังอ๋อปลานี่เหรอ นี่คือซากวาซาบินะคะ บ้านเราชอบวาซาบิมากเอาชิ้นไหนคะชิ้นไหน
ปลาอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ลองชิ้นนี้ดูค่ะชิ้นนี้เออ
เนี่ย
burn อุ้ย เอาค่ะ
ล้มเลย
ต้องเอาชิ้นพ่อนั้นอร่อยจริงพ่อกินได้
โอ้
ไม่จิ้มเลยเหรอ อร่อยปะ ได้อยู่
ชอบหน้าเนื้อ
เหมือนข้าวหน้าเนื้อเลย
อร่อยไหม
อร่อย มันนิ่ม เค็มๆอ่ะแม่ลองชิมดู
ไม่เอาไม่กิน
อันนี้ของตัวเอง เค็มๆมันเกลือ
เค็ม น้ำ
เคี้ยวก่อนมันจะได้รู้สึกว่ามันขมขม ขมขมไหม ไม่หวานเลย
ไม่เอานะ
อันนี้คือไอติม ตัดเอาข้าวไปด้วยติ ไอโอ๊ตมันอยากกินมันก็เลยสั่งแม่ไม่ใช่อะไร
นี่ไงข้าว เอา
เอากินสิเอาไปตักไว้จานตัวเอง
แม่เอาอันไหนอันนี้นะ
เออ อ่ะกิน
โอ้ย
อำเลยอำเลย อืมเป็นไงคะ อร่อยไหม ไม่อร่อย
ของคุณลูกค้าเป็นจาน40 บาท 24 ใบจาน60 บาท 6 ใบจาน80 บาท 1 จาน120 บาท 1 นะคะ แล้วก็มีของทานเล่น 40 บาท 1 รายการ ของหวาน 40 บาท 1 ของหวาน 60 บาท 1 ของหวาน 80 บาท 1 นะคะ เป็น2,200 บาทค่ะคุณลูกค้า